ตอนนี้ของพร้อมแล้วพี่น้อง ครบสูตรครบทุกอย่างแล้วนะครับ กับกุ้งกับแกล้มพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ รออย่างเดียวนะครับ รอกินอย่างเดียว รอแต่นึ่งกุ้งนี่แหละครับว่าสิย่างก็สิย่างบ่ทันแล้วนะครับ ก็เลยต้องนึ่งเอานะครับนึ่งเอา ก็แซ่บคือกันนะครับถ้านึ่งเอานะครับ เตาก็เป็นเตาระบบไฟฟ้านะครับแบบทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ ระบบไฟฟ้าตั้งเวลาก็มีแบบปุ่มเปิดปิดนะครับ สบายมากเลยนะครับ บ่ต้องใส่แก๊สเปลืองแก๊สนะครับ ใส่ไฟฟ้าล้วนๆนะครับ ทำความสะอาดเราก็ลูบแบบนี้แหละ ลูบนะครับ ก็ทำความสะอาดง่ายละ
어, 뭐,
นั่งได้เลยครับ แกะได้ก็ได้ครับ
สายสายนั่นนั่นนั่นพี่สายนี่นั่นนั่นพี่
สายเมา
สายเมาทางนั้นสายโคก
เรื่องสายโคก
네, 같이 엄마?
ต่อจากนี้พี่น้อง
아빠랑 이거 안 해?
กินหอยนะครับ
ขนมขนม
หอยหอยนี่มันต้องมีเส้นนะครับ มันถึงจะคู่กันนะครับ เส้นเราก็ต้องเติมเส้นสักหน่อยนึง
어,
นะครับ นี่เส้นกับปุ่นนะครับ มันอาจจะยิกแน่นิดนึงแต่กินได้ครับแซ่บคือกันนะครับพี่น้องแล้วก็จะกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ากินยังไงกินวิธีการกินหอยนี่กินแบบมีสีสันกินแบบแซ่บๆเนี่ยกินยังไงเบิ่งพี่น้อง
괜찮아.
เอากระมวลนะ
มาบ่แม่นจะบอกว่ามันเป็นเออแม่ไปรับปากเลย
กินแบบมีสีสันพี่น้องเขาก็ต้องม่วนนะครับม่วนแบบม่วนเขาหากันนะครับแซ่บนะครับ กิน
หางยากไปเรื่อยๆ
พี่น้อง
มื้ออื่นเอนั่นหยุดบ่
บอกเขาบ่ได้หยุดแต่เขามาเขาอยากมา
แซ่บหวาน
พี่จะให้หยุดเดี๋ยวเมื่อคืนมา
แซ่บน้องแซ่บเลย
พรุ่งนี้
สอดแล้วกินกับพี่น้อง ซึ่งจะขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อส้มตำ นี่พี่น้อง ส้มตำ
กินหมู
เต้าหู้ว่าพริกเท่าไหร่นี่ ว่าซื้อก่อนพริก3 เม็ดพี่น้อง3 เม็ดของผมนะแต่ของเพิ่นน่ะ20 เม็ด
อืม
ครับเบิ่งสิเผ็ดส่ำไหน คือว่าพี่น้อง แซ่บ
오,
เผ็ด
นะครับ
เผ็ดแล้วเนี่ย
어,
ตามด้วยกุ้งใหญ่พี่น้อง
พ่อเนี่ย ลูกผมใช้เงินเดือนของ
음.
6-7 หมื่น
กุ้งใหญ่ๆโตๆนะครับ
호 텔? 호 텔 바빠다 먹구나.
กินแบบบ่ปอกนะครับผมกินแบบบ่ปอกเลยพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกซื้อมาแพงนะครับ
ไปทำที่ไหน
ต้องกินให้เบิด
นะ
กินให้คุ้ม
ทำอยู่โรงแรมเหรอ
แซ่บ
ไปทำอยู่โรงแรมเหรอ เออ
น้ำจิ้มครับ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นหัวหน้าแล้ว
아빠 랑 잖아, 우리.
ไม่ต้องทำ
아빠랑.
ว่า
ไอเหรอพ่อ
ครับสุด
พอเราเหรอพอไอ้เก๋โอเค
อ๋อ
เจ๊กับเงินเดือนเยอะ
พี่น้องเริ่มมากินกันแล้วพี่น้อง ทองกับเต่าแกง
ต้องรู้จักใช้เออจาก
แกงเหรอ
กินพิซซ่า
기쁘다.
เนี่ย
똠양꿍 잘해? 똠양꿍?
คนมักบอกภาษาไทยนะพี่น้อง โอเค ถ้าเป็นคนเกาหลีนะครับแต่ว่าต้องมักภาษาไทยฟังเพลงกับฟังเพลงภาษาไทยนะครับ ผมก็บอกคิดว่าเราสิ มักจังสันนะครับ กางเงินเทกุ๊ก หอย
หอยนางรม
코리아 굴.
จะหล่อไหม
ตอนนี้เฒ่าแก่เพิ่นสิกลับบ้านแล้วนะครับเพิ่นจะไปส่งลูกน้องนะครับ
너
เพิ่นถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ
벗어가지.
เ
내가 저
บิ่งสภาพตอนนี้นะครับ
추운데
แหลกละเอียดล้านเลยนะครับกินเป็นกินนะครับพี่น้องครับเมาแสบหลายพี่น้อง
추워.
แสบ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 
อะไรมากเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวส่งอะไร
สวัสดีค่ะก็ขยับเข้ามาแล้ว
베트남 가
เกรงใจเท่าแก่อยู่
บ๊ายบายช่างยิม เมื่อใดก็กินสังสรรค์กันเรียบร้อยนะครับนะ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปแล้วนะครับ ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปแล้วก็ขอให้พระศรีอริยเมตไตรขอให้คุ้มครองท่านนะครับรักษาสุขภาพนะครับ ปีใหม่ใกล้สิมาฮอดแล้วครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านเจอในสิ่งที่ดีๆนะครับโรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มีนะครับรักษาสุขภาพ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ ปีเก่าก็ขอให้มันผ่านไปนะครับไอ้ของเก่าๆก็ทิ้งไปนะครับเนาะ มาเริ่มชีวิตใหม่นะครับ ก็ ฝากท่านทั้งหลายฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
แย่งว่าจะเป็นตอนนี้นะ